สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนราคาทองวันนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง บาท เก้าสิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และ spot gold เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ spot gold ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งจุดห้าหนึ่งศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองศูนย์สี่ มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ รูปพรรณกันต่อเลยนะคะ ซึ่งจะมีราคาทอง ครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง แล้วก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะราคาแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองค่ะ เรามาดูราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า กันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ